นี่ดู
เอ้ย
โอ้ยตากล้อง โอ้ยตากล้อง
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ผมบังเอียดเซียนว่าวนะครับทุกคน เดี๋ยวปรับมุมกล้องนิดนึง เดี๋ยว FC ว่าแล้วไม่เห็นล่ะโอเคส่งผมนี้รอไหมรอให้ทุกคน วันนี้บังเอียดจะมาสอนทุกคนทำว่าวจิ๋วไว้เล่นกัน ทุกคนอยากเห็นบังเอียดทำว่าวจิ๋วอะไรลองคอมเมนต์มาดู แต่บังเอียดขอทำว่าวจิ๋วเป็นว่าวปลาเป้าก่อนนะครับ EP นี้เพราะว่าถ้าทำว่าวอื่นมันยาก ตอนนี้บังเอียดมีว่าวอยู่อีกหนึ่งตัวว่าวนกซึ่งยังไม่ทดลองที่เดี๋ยวบังเอียดจะทดลองใน EP หน้า EP นี้เรามาสอนทำว่าวปักเป้าจิ๋วสำหรับน้องๆหนูๆที่เล่นที่ทำเองเล่นอยากเล่นเองเป็นรุ่นแรกคือทำว่าวเป้าก่อนพอว่าวเป้าเสร็จแล้วก็ว่าวปลาป้องพอปลาป้องเสร็จแล้วก็ว่าวแอ้งว่าวนกอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนฉะนั้นคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าแชร์กดแชร์ถ้าอยากกด subscribe เฮ้ยยังก่อนไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยคือขั้นตอนแรกเอาไม้มาสองอันไม่ยากทุกคนว่าวเป้านี่เราเอาแบบตัวใหญ่หรือตัวเล็กนี่ทุกคนเรามีไม้สองอันแล้วแล้วเราหากระดาษมาหนึ่งแผ่นแต่มันจะทำให้ดูเราบนว่าเอาคนนี้เราปล่อยให้สุดขดไปเลยเดี๋ยวเราจะใช้สาย ขนาดนี้ทุกคนนี่ เราจะใช้สายขนาดนี้ นี่ทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราจะใช้สายขนาดนี้ เราจะปล่อยให้หมดเข็ดไปเลยทุกคนชุดนี้บอกเลยว่าถ้าปล่อยชุดนี้หมดเข็ดออกนอกโลกแน่นอนน่านบอกแล้วกับบังเอียด ช่วงนี้ซึ่งลมมันก็ค่อนข้างจะดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะว่ามันถึงหัวลมอยู่เลยหัวยามอยู่เลยนะทุกคนโอเคมาลุยกันเลยไม่ต้องคิดมากทุกคนมา let's go โอเคทุกคนตอนนี้มันก็ตัดกระดาษได้แล้วทุกคนนี่ ทุกคน เป็นว่าวสุดแปลกแล้วล่ะทุกคนนี่พอผึ่งดูนะ นี่โอ้โห ทีนี้แหละพอขึ้นนี่พางโยงแน่นอนเลยทุกคนบอกเลยมันคล้ายๆกับเป็นว่าวอะไรเขาเรียก ว่าวจุลหู เห็นว่าวจุลเฮ อ๋อ พอลาทุกคน ดูทรงแล้วน่าจะขึ้นรอยมาดูกันว่าตอนนี้มึงอยากทำเสร็จ แล้วไปบนขึ้นรอยเป็นไหนโอเคมาทุกคนมาเราไปติดกระดาษไปพร้อมๆกัน นี่ทุกคนเราทาบกระดูกไว้ก่อน แล้วเราก็เอากาวมาติด เราเอากาวนี่คือมาทาที่กระดูกแล้วเรามาทาบที่ตรงนี้เดี๋ยว บอกเลยนะว่าวนี้ หลายคนไม่เคยทำ ว่าบังเอียดจะทำเป็นคนแรก เพราะด้วยความหล่อของบังเอียดต้องทำเป็นคนแรกเพราะถ้าไม่ใช่คนแรกก็ไม่ใช่คนที่สอง โอเคทุกคน แต่ถ้าคนที่สองนี่ไม่ใช่คนที่สาม โอเค โอเคส่วนไหนที่เกินเราก็จะตัดเดี๋ยว เราหาไม้มาสองอันนะทุกคน ความยาวก็แล้วแต่ที่เราต้องการได้เลย คือเราไม่ต้องทำตามใครทุกคน ทำตามบังเอียดคนเดียวก็พอนะ นี่ทุกคนเรามาทาบไป ครับแล้วเราก็มา ลงเลยทุกคนลงรายละเอียด ปรับเข้าไป เห็นไหมทุกคน นี่เห็นไหมโอ้ สวยทุกคนบอกได้คำที่ว่าสวย โอเคเมื่อเราทำนี้ได้แล้วเรามาลองตรงนี้ก่อน เมย์ก็ไม่เคยทำนะนี่ครั้งแรกนะ เมย์ก็ไม่แน่ใจว่า มันจี ขึ้นหน่วยสักแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวเงิน หามีดกัน ถ้ารอไม่รอยังไงก็รอชมกันแต่เดียวนะ ถ้าตรงไหนมันโค้งไม่ได้สัดส่วนเราก็ ดัดมันทุกคน ดัดเอาตามที่เราต้องการ โอเค ดูจากสัดส่วนแล้วน่าจะผ่าน ถ้าไม่ผ่านนี่ก็เฉียว <laughs> ทำครั้งแรกด้วยเฉียวๆเหมือนกันนะทุกคน <laughs> โอเคมา เดี๋ยวมีจะทำให้ดู เดี๋ยวต้องตัดตัวที่มันติดตรงนี้ก่อนทุกคน เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลมมันเยอะช่วงนี้ ลมมันเยอะลมมันเยอะใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้ โอเค เราเอาตีนมาเหยียบไว้ตรงนี้ ดูมันจะขึ้นแล้วทุกคน ยังไม่ทันได้โบนเลย มันจะขึ้นแล้ว เอาก็ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วเอาก็ตรงนี้หนึ่งอัน โอเค แล้วเราก็ทากาว ทากาวตรงกลางก่อน ขั้นแรก โอเค โอเคกัน เมื่อเราทากาวตรงกลางแล้ว เดี๋ยวเราก็ทากาวตรงนี้เรา โอเค โอเคตรงนี้เราสามารถพับเก็บได้เลย นี่ก่อน เพิ่มไอ้นู้นมันทุกคนเขาเรียกว่าเพิ่ม ความ เฉียวเฉียว ตอนที่เราพับเก็บตรงนี้เราดูมุมให้ดีทุกคนมุม ดูองศาให้ดีด้วย มันอาจจะไอ้นู้นได้ทุกคน นี่ แล้วเราก็เหยียบไว้ แล้วเราก็มาพับอีกด้านหนึ่ง โอเค ที่จริงมันเหยียบไม่พับก็ได้นะทุกคน เราจะทาแบบนู้นก็ได้ แต่ว่าถ้าเราพับนี่ มันจะชับ โอเค แต่บางครั้งเวลาเราพับมันอาจจะไม่เท่ากันนะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เราเอาตามที่เราถนัด แล้วก็ได้ผล โอเค แล้วเราก็ รูดที่ก้านมะพร้าวหน่อย หน่อยหนึ่งทุกคน เพื่อให้มันไปติดได้ทั้งหมด โอเคครั้งนี้ด้วย โอเค แต่เดี๋ยวเราก็จะได้ว่าวตามที่เราต้องการ กดจนเหยียบเราแล้วนิดนึงโอเคตอนนี้มันก็ได้มาแล้ว ว่าวที่เราต้องการก็ได้ประมาณนี้ นี่ทุกคน โอ้โห ง่ายๆเลยดู ทีนี้เราก็ไม่ต้องคิดได้มากเราก็มาใส่หางแล้วก็ใส่ปีกให้มันกัน แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหน่วยไหมนะ เพราะว่าแต่ละฝั่งมัน ตรงนี้มันตึงไม่เท่ากันนะทุกคน ฝั่งหนึ่งตึงกว่าฝั่งหนึ่งหย่อนกว่าเอาแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตติดปีกติดหางให้เสร็จเดี๋ยวมันจะให้ดู โอเคเย้ ทุกคน ตอนนี้เสร็จแล้วมาดู โอ้ทุกคนดู ง่ายๆเล่นได้แน่นอน อยากรู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นเราชมเลยเดี๋ยว จะทดลองให้เลย นี่เราจะบวนกับเชือกนี้ นี่ ปล่อยให้หมดเข็ดไปเลยดู นี่ ว่าวอะไรปล่อยให้หมดเข็ดกับเชือกนี้บอกเลยหลุดนอกโลกแน่นอน กับว่าว H B O and Yamaha กดไลค์กดแชร์ตามไปกันเลย โอ้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
โอเคทุกคนมาพร้อมเวลาได้เวลาแล้วทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะปล่อยหมดเข็ดนี้เลยตากล้องดูนี่ ทุกคน ว่าวแล้วก็เชือกเราจะปล่อยหมดเข็ดเลยนะโอเคไหมตากล้อง
โอเค
เดี๋ยวมาดูว่าขึ้นหน่อยไหมนะ ถึงฟ้าไหมตากล้องว่า
พ้นเลย
ถึงฟ้าเนี่ยไม่ได้
พ้นนะพ้นฟ้าเลย
มา โอเค บนจากตรงไหนดีอะพี่เปายืนบนนู้นได้ไหมพี่ไป บน วิ่งไปนู้นเลย พี่เปายืนตรงนี้ได้ไหมพี่ เนี่ยพี่เปาบนยืนบนนี้เลย ได้เดี๋ยวดูให้พี่ เราวิ่งไปนู้นเนาะพี่เนาะ
จัดไป
ยืนได้ไหมพี่เปาบนนี้ เอาลูกพี่ยืนมานั้นเลยก้าวไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ มาตากล้อง เรามาทางนี้ตากล้องเราวิ่งไปนี้เลยเดี๋ยว
เอาตุ้ย
ตากล้องพร้อมไหมเนาะ
พร้อมพร้อม
พร้อมเสมอ
พร้อมทุกเวลา
พร้อมเสมอใช่ไหมตากล้อง
ใช่
โอเคแล้ว
เอาตุ้ย
เอาป่าเลยตากล้องนะ
งูหลามงูบักหลายเดี๋ยว
มีลมไหมตากล้องว่า
ไม่มี
บนเลยพี่
เอ้ย เอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด
โอเคครับผม
ไม่ขึ้นเบอร์
แล้วพี่มาเร็วตากล้อง
อะไรขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โอ้ตากล้องขึ้นเดียวมาเร็วตากล้องระวัง
ขึ้นนี้ขึ้นดี
โอ้ตากล้องโอ้จริงขึ้นหน่วยนั่นเนาะ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
มาตากล้องนี่มาดูขอดมาดูขอดเดี๋ยวเราหาไม้ใส่ไปเดี๋ยวเราหมุนเลยตากล้องเดียว
เล็กแต่แจ๋ว
ใช่สุดยอดตากล้อง
ไม่มีไม้เบอร์
นี่ตากล้องไม้
ไม่ไง
นี่ตากล้องดูนี่
อันนั้น
นี่ดูนี่ดู
เอ้ย
โอ้ยตากล้อง โอ้ยตากล้อง โอ้ยโคตรไวอะตากล้องดู
เล็กแต่เฉียว
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ถึงขวาแล้วตากล้องไปเราไปอยู่นู้นดีกว่าตากล้องไป มาเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ร่มดีกว่าตากล้องเนาะ ตากล้องโอเคไหม
โอเค
นี่สถานี
ดีมากเดี๋ยวเราตรงนั้นมันหยาพี่ คุณดีมากเลยตากล้องตรงนี้
มองลาเลยเดี๋ยว
มานี่ไปฟ้ามาเร็ว ตากล้อง ขอสายตากล้องมันขอสาย ดูตากล้องดู เราจะปล่อยให้ถึงไหนตากล้อง นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะปล่อยว่าวตัวนี้ให้ถึงฟ้าเลยตากล้องนะ
จัดไป
ดิป้าเดี๋ยวป้าปล่อยหมดเลยนะ เดี๋ยวมันถึงฟ้าเลยเราจะค้างคืนเลยตอนนี้ ตากล้องถ่ายว่าเขาอะไรมั้ง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ป้า
ซูมได้ไหมเอาดิป้าถือก่อน
ซูมได้
มาถือก่อนลูกอย่าปล่อยนะถือไว้ก่อน โอเคตอนนี้น้องดิฟันถืออยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้สายเลย ขึ้นรอยไหมตากล้องบอกก็ไป
ขึ้นรอย
สุดยอดตอนนี้กี่บาทดีตอนนี้ 700 บาทนะครับ
ป้า
พันล้าน
ไว้เชือกไว้เชือก
ดิฟันปล่อยเป็นไหม โอ้ดิฟันปล่อยเป็นกันนู่ตากล้อง
เอ้ยช่วย
เฮ้ย
นี่ครับ
มันไม่มัดขอดทีนะดิฟันลองหลุดนะ สุดยอดเลยตอนนี้
อุ้ยจะพัดแล้ว
จะพัดเลยเหรอยังไงพัดกันเลยพี่
ไม่
มันแทงเรื่อยๆ
ยังไม่พัด โอ้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เป็นไงถึงไหนแล้ว มาถึงไหนรอตากล้องปลาเข็งด้วยอ่ะนี่
โอ้ย
คุณดีนัด
ป๊าป๊า
ขึ้นดี
ครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
คืนนี้ให้ค้างคืนเหรอ
ค้างคืนเลยเนาะได้เดี๋ยวปล่อยหมดเลยนะนี่ทุกคน ดู นี่ขดนี่ยังเป็นเต็มเลย
ป๊า
เดี๋ยวเราปล่อยหมดนี่นะไปถึงไหนเนี่ยตากล้องดูไว้ตอนนี้เราเลยว่าเห็นเลยใช่ไหม
ป๊าป๊า ป๊า
เลยเลย
ครับ
จะพอกลางคืนแล้วมัดไว้ตรงนั้น
ได้เดี๋ยวดูกันว่าเราปล่อยหมดนี่มันจะเห็นเลยไหมนะ ดูแล้วตากล้องนะ
จัดไป
โอ้ขึ้นดีมาก
ไอโฟนซูมเห็นอยู่เลย
โอ้ไอโฟนซูมไปเลย เดี๋ยวหมดนี่เหมือนกันว่าน่าจะมองไม่เห็นแน่แต่ว่าขึ้นดีมากเลยตากล้อง
ใช่
เคยทำวะสวยด้วยอ่ะตัวนี้ สุดยอด
บังริปันทำไมอ่ะ
เนี่ยเราให้ตายไปเลย
มันป้า
เราไปอยู่ตรงไหนดีตากล้อง
ป้าเอามาเดี๋ยวน้องให้สาย
ได้เอาลองให้น้องนี่ฟ้าให้สายเลยมันจะขึ้นหน่อยไหมมา ย้ายโดนหลังคาถ้าโดนหลังคามันขาดเลยนะลูกนะ
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
นู่นเลยตากล้องซูมเห็นเลยไหม
ไม่เห็นแล้ว
สุดยอดไกลแล้วเหรอ
เอาเลยแล้ว
มาเดี๋ยวป้าปล่อยเลยลูก
โอ้โหกับถึงซอ
กลับถึงฟ้าเลยเหรอ
ใช่ นะ
นี่พอถึงยามอเลยตากล้องเนาะ
ใช่
ป้านู่ป้านี่ถึง
ติดลมบนแล้ว
ติดลมหมดเลยเหรอ
ป้า ป้า
ใช่
ป้าถึงยามว่ายัง
ถึงแล้วแหละนี่คันลมแบบนี้ลมดีไง
ติดลมบนแล้วเหรอ
วันนี้ถึงยาม
แต่ว่าโอ้โหนิ่งกึบเลยไม่เฉียวเลยตากล้องเนาะ
ป้า
ใช่
ป้า
โอเควันนี้ดีกว่าเราขออนุญาตปล่อยสายนี้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายดูว่าจะเห็นเร็วไปนะ คัดก่อนพี่ มาปล่อยกันอีกเนี่ยจะหมดแล้วทุกคน เหลืออีกครึ่งหนึ่งล้านนู้ตอนนี้เราว่าไม่เห็นแล้วตากล้อง
ไม่แล้ว
นี่มาดูจากสายที่ตากล้องมาถ่ายที่ถ่ายนี่ ถ่ายไปดูว่าเขาเลยว่าเห็นไหม ไม่แล้วแต่ว่าเนาะ สูเลยเนาะ
สูเลย
เราจะให้ไปเลยเนาะ
ใช่
มาดูกันว่าเราจะค้างคืน และเราจะไปลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะเจอว่าวหรือเปล่าไป เราจะค้างคืนนะครับ มาดูกันทุกคน โอ้โห ไม่เฉียวเลยเจ้าตัวนี้
สูแล้วเว้ย
ลมดีด้วยพี่
สูแล้ว
มันไปโคตรไกลเลยแต่ว่าเนาะ ไม่รู้ไปอยู่ที่ประเทศไหนแต่ว่า
ซูมอยู่เลยแต่ว่า
โอเคทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้บังเอียดจะพามาลุ้นกันว่ามันจะลงหรือไม่ลง ฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปเลยคลิปอื่น จะไปเป้งไม่ได้เปิดสวย